เพื่อนไปไหนครับ ฮะ เพื่อนเองไปไหน มามามาขึ้นมาเลย จะไปไหนอีกแล้ว อุ้ย นี่ใหญ่จริงๆเลยบ่าวไทย เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่เพื่อนมาแล้ว โอ้โห เจอกันแล้วครับ อ้าวจะไปไหนอ่ะ กลัวกันเหรอ ตรงนี้มันเย็นเนาะ เลยว่ายมานี่ ไปแล้วครับผม โอ้ เท่เลยครับว่ายน้ำ สำบายดี สวัสดีครับ บ่าวปีเตอร์อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผม มากับ
สบายดีสวัสดีนะครับ
น้องบ่าว
บ่าวผู้ไทยฝ่ายของลาวครับผมพี่น้อง
ผู้ไทยฝั่งลาวนะครับ นี่บ่าวกับบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวครับผมมื้อนี้ก็นัดเจอกันนะครับ นี่ก็ แดดนะครับเนาะแต่ยังสู้ขนาดเฮานี่นักสู้อยู่แล้ว
แดด
แดดนี่บ่ต้องย้านพี่น้องเอ๋ย ก็ มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องคือเก่าคือเดิมเด้อครับผม อยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมนะก็เก็บภาพบรรยากาศได้พี่ให้น้อง ได้รับชมนะครับ ไปรับชมเลยครับ นี่พี่น้องครับปั่นเรือเป็ดนะครับนะ นี่สาวๆพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์จะซูมเข้าไปนะครับผมนะ ซูมนี่ซูมเข้าไป นี่นะครับผม ปั่นอยู่นะครับตอนนี้นะ ว้าว ปั่นออกกำลังกายยามแลงครับ นี่พี่น้องบรรยากาศป๊าดพี่น้องเอ้ย ฝรั่งต่างชาติพากันนอนฟิงแดดไหม นี่พี่น้องครับผม พากันนั่งนะครับผมนะ นี่พากันนั่งเย็นลมเย็น นอน แบบเย็นสบายๆพี่น้องครับผม นี่นะครับอ๋อ นี่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ย้านแดดเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่าวปีเตอร์ ตากแดดอย่างนี้โอ้ยเป็นไข้แล้วพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องนะ เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ซูมให้เบิ่งนะ นี่นะครับผม นอนแบบสบายๆ ชิลๆ นะครับผม โอ้โห บรรยากาศนี่หายากนะครับท่านผู้ชม นี่ ป๊าด เฮาอยากผิวขาว เพิ่นอยากผิวดำนะครับเนาะ แต่เฮานี่อยากได้ผิวขาวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเสียงดังอยู่เด้อครับ เพราะว่ากำลังทดสอบเครื่องเสียงเนาะ โอ้ย พี่น้องครับ นี่ก็สวนบึงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พากันนอนชมบรรยากาศแบบสวนลุมพินีเย็นสบายพี่น้องเอ๋ย ตากลมนะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พ่อใหญ่ก็นอนต่อเนาะ เพิ่นเมื่อยนั่งแล้วก็เพิ่นก็นอนอีกพี่น้อง ป๊าด เอ้ย เป็นหยัง นะครับ หลายคนนะครับ หลายท่านนะมานอนเล่นกันแบบชิลๆ พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้หายากจริงๆ โอ้โห เยี่ยมเลยพี่น้อง สุดยอดเลย พากันย่างนะครับ บ่าวปีเตอร์ก็มาเจอน้องเขาแล้วครับ นี่น้องตัวเงินตัวทองนะครับผม Hello, how are you? <laughs> ป๊าด ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ซูมเข้าไป นี่ เต็มจอเลยนะครับ เข้ากับบรรยากาศ ปั่นเรือ ออกกำลังกายด้วยนะครับ เพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหนครับ ฮะ เพื่อนเองไปไหน มา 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 ขึ้นมาเลย จะไปไหนอีกแล้ว อุ้ย นี่ใหญ่จริงๆ เลย บ่าวผู้ไทย เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่เพื่อนมาแล้ว โอ้โห เจอกันแล้วครับ จะไปไหนอ่ะ กลัวกันเหรอ ตรงนี้มันเย็นเนาะ เลยว่ายมานี่ อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ มันจะเป็นตัวผู้นะ ไปแล้วครับผม โอ้ เท่เลยครับ ว่ายน้ำ ในที่สุดฝรั่งก็ชอบถ่ายรูปนะ นี่พี่น้อง ตัวเงินตัวทองเนาะ มันก็หากินอยู่นะครับ ฝรั่งก็มาขึ้นมานะ ບ່ອນນີ້ກໍໜ້ານັ່ງຫຼິ້ນຊິວໆເນາະຄັບເນາະ ແບບບັນຍາກາດອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ແບບສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນນອນຫຼິ້ນ ພາກັນ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ มีสองชาว เฮ้ย ตกใจ มาตอนไหน
ลูกมันเนาะ
เออ นี่พี่น้อง อันนี้แลน แลน <laughs> เนาะ อ๋อ พี่น้องครับผม อันนี้คือบ้านปีเตอร์นี่เอิ้นว่าคือตัวแลนได้นี่นะครับ นี่จะไปไหน อยู่ก่อนสิ นี่นะครับผม มันก็สู้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ ขึ้นแบบคนนอนเล่นแบบนี้เลยนะ ไปขึ้นต้นไม้นะ ขึ้นต้นไม้เร็ว ขึ้นต้นไม้ โอ้ ลูกมันเนาะครับ นี่เป็นสาวอินเดียนะครับ พากันนอนเล่นนะครับผม โอ้โห ฝรั่งก็ชอบสิ่งนี้มากนะครับ อ๋อ พากันถ่ายรูปนะครับ อันนี้ป้าสาวอินเดียนะครับผม โอ้โห นี่เป็นสาวอินเดียเด้อพี่น้องครับผม ป๊าด พาเป็นอยู่เป็นกระบวนด้วยนะ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณครับ